วันนี้ นี่หลานกูมาไอ้สัตว์แม่งตกปลาไม่ได้รอได้บอกกูนี่แหละมาเดี๋ยวมึงมาดูมันกินไม่กินเฝ้ากันดิลูกเอ้ยไม่ต้องมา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  <laughs> ป้าไหนมันจะกินหอยวะมีแต่กูเนี่ยที่กินหอยไอ้ดอกมันกินหอยเปล่า
กินชอบ
ไอ้มึงเนี่ยกินเป็ดทั้งขนกูจำได้
อืม
เดี๋ยวกูดูหลานกูก่อนว่าปลาจะกินเป็ดหลานกูไหมเนี่ยรอนะหลานผมอ่ะ <laughs> อย่านะอย่ามาแหยมเดี๋ยวพออายุประมาณ18นี่ดาราเมืองไทยคนหนึ่งนะจำเอาไว้เลยนี่หลานคอยหลานคอย
อ้าวไปแล้วปลากินไปนะ
หลานเขาจั๊วกูเนี่ยดำเจี๊ยอีกฮะแค่นี้สวัสดีแพเสเป็ดเว้ย